โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้
สนับสนุนรายการโดย The First Tour and Travel
เดินข้ามฝั่งมาจากตำหนักของพระแม่กวนอิมนะครับผมก็จะเจอกับหนึ่งคาเฟ่ฮะที่ว่าเป็นคาเฟ่สุดชิคสไตล์จีนครับกับอั่งตี๋คาเฟ่นั่นเองฮะ ซึ่งถ้าใครก็ตามนะครับที่เข้าไปค้นคว้าใน Google นะครับว่าร้านคาเฟ่ร้านไหนน่าไปบ้างในกรุงเทพมหานครเนี่ยหรือว่าร้านคาเฟ่เด็ดๆเนี่ยนะฮะก็จะเจอกับร้านอั่งตี๋คาเฟ่เนี่ยแหละฮะที่ขึ้นมาเป็น
อืม ครับ
top สิบ นะครับทุกเว็บไซต์ทุกแอปพลิเคชันเลยนะฮะเพราะว่าที่นี่เนี่ยความพิเศษก็คือถ้าคุณมาแล้วนะครับคุณจะได้ภาพสวยๆกลับไปอย่างแน่นอน
จริงเหรอ
เชิญครับพี่ชาย
อ่า ผมเข้ามานี่ให้ feeling เหมือนกับเราเข้ามาในแบบโรงน้ำชาจีนคุณนึกภาพออกป่ะเหมือนในหนังในหนังจีนแต่มีความ
ใช่ ใช่
modern มากกว่า
คือถ้าเกิดว่าการจัดร้านแบบที่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นหลังคาโปร่งอ่ะคือแบบสูงๆอ่ะมันจะทำให้เวลาเรานั่งและเราคิดงานอ่ะมันจะแบบมี
อ่า อ่า อ่า
vision นึกออกป่ะแล้วแล้วตกแต่งด้วยกระจกด้วยสีเขียวด้วยสีไม้มันทำให้นั่งแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
relax
อืม
โดยที่อากาศร้อนแค่ไหนอ่ะถ้าเข้ามาแบบใน feeling แบบเนี้ย
อ่า
มันก็จะสบายอ่ะ
รู้สึกร่มเย็น
รู้สึกร่มเย็น โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะฮะที่พวกเรานะครับผมก็จะได้มาทานทั้งของคาวของหวานแล้วก็เครื่องดื่มในความพร้อมเพรียงกันนั่นเองนะฮะข้างหน้าของคุณเนี่ยนะฮะผมรู้ว่าคุณเนี่ยเริ่มหิวแล้ว
ครับ ครับ
นี่ฮะนี่ก่อนเลยคือผัดไทยกุ้งนั่นเองครับผม
อ่าถัดไป
ต่อมาที่ด้านนี้ก่อนนะครับนี่คือชีสเค้กหน้าไหม้
ครับผม
ครับผมแต่อันนี้ก็พิเศษเหมือนกันอันนี้ผมก็ชอบผมชอบความเป็นครัวซองแต่ว่าความครัวซองเนี้ยมันแปลกขึ้นก็คือมันเป็นครัวซองที่มีความเป็นลาวา
อันนี้เป็น ครัวซอง เปิดข้างในออกมาจะเป็นช็อกโกแลตลาวาข้างใน
ไหลออกมาเลย
โอ้โห
อ่า
มาครับส่วนของเครื่องดื่มมาครับผมคุณเพชร
เอางี้สามแก้วนี้พี่ว่าแก้วไหนถูกจริตพี่ที่สุด
อ่าพี่พี่คิดว่าอ่าส่วนตัวนะปกติเนี่ย คิดว่าจะชอบอันนี้
เพราะว่า
นะครับข้างบนเนี่ยผมคิดว่าน่าเป็นผงไม่โอวัลตินก็โกโก้แต่ข้างล่างเนี่ยคิดว่าน่าเป็นกาแฟ
อ่า อ่าถ้างั้นอันนี้พี่ต้องลองดูนะเพราะว่านี่คือ
ครับปู
คาปูหรือว่าที่ชื่อว่าคาปูบอมนะครับแก้วนี้นะครับผม อันนี้คือยูซุเอสเปรสโซ่โทนิก
อ๋อ อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบที่สุดเพราะว่านี่คือ
ครับ
Peach Tea Mojito
อืมคุณก้มก้มมองมองๆอะไรคุณเพชร
อ่า นี่ไง
อ๋อ ไอเราก็นึกว่าเฮ้ยทำไมมันเซียนจังวะแบบจำได้ทุกอย่างที่ไหนได้ก้มอ่าน
คือ เออ อ่ะ ก็มา
โอ้โหน้องพี่สุดยอดมาก
ไม่แต่ว่าสิ่งที่แท้จริงก็คือเราต้องมาชิมกันหน่อยนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะเราชนก่อนเลย
อ่าได้ครับ อ่าผมขอเริ่มด้วย อ่าเครื่องดื่มเย็นๆก่อนเลยครับผม
ครับผมอ่า อืม
อือหือ
ของคุณเป็นไง
ของผมครับคุณผู้ชมครับคืออันนี้เนี่ยให้ความรู้สึกอ่ะมันซ่าเมื่อกี้ผมจากที่ชิมในด้วยการดื่มนะครับผมเขารู้สึกว่าได้ได้ความซ่าได้กลิ่นของกาแฟแล้วก็มีความเปรี้ยว
อืม ครับ อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้หลอดใช่ไหมคุณเพชรอันนี้อันนี้แกะให้ผมใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ใช่แกะให้คุณเลยเพราะว่านี่คุณดูคุณผู้ชมครับดูนี่ฮะก้นแก้วของเขาเนี่ยนะจะมี layer
จะมีเป็นน้ำ น้ำส้มเนาะน่าจะเป็น
น่าจะเป็นยูสุนะ
น่าจะเป็นยูสุใช่
อ่ะคุณลองคุณลองคุณลอง
อ่าเดี๋ยวผมคนเลยเลยกว่าเพราะเมื่อกี้เนี่ยเหมือนไม่ได้ความรู้สึกของส้มเท่าไหร่
อ่า เป็นไง
<laughs> อื้อหือ เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมากเปรี้ยวแบบสดชื่นเลยของคุณเป็นไง
ของผมนะผมชอบมากเพราะว่าอันเนี้ยก็คือเป็น peach tea mojito
ครับ
ตอนแรกเนี่ยผมสบประมาทเขานะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยทาน
อ่า
peach tea มาเยอะมากอันนี้ผมดื่มแล้วนะครับผมรู้เลยนะครับว่าโอ้โหของแท้แน่นอนนะครับผมแล้วก็รสชาติเนี่ย
ครับ ของแท้
มันเปรี้ยว
อืม
แล้วมันมีความแบบเป็นพีชพีชเนี่ยมันมีความเปรี้ยวแบบหวานๆ
อ่า
ใช่เลยอะ มาทีนี้คุณลองอันนี้ต่อเฮ้ยตอนนี้ผมมาอยากลองเองอะได้ปะ
ผมขอลองอันนี้ต่อ อยากลองครับ
ขอขอลองได้ปะ
ได้ครับผม ต้องให้ถึงครับต้องให้น้ำถึงครับผม
เออน้ำยังไม่ถึงเลยอะ
เมื่อกี้มันแค่ฟอง
อันนี้อุ้ยผมชอบมากเลยอะ
ชอบใช่ไหมครับ
ผมไม่ทานกาแฟแต่ผมทานแต่ผมดื่มแล้วอะมันจะมีมันไม่ได้เป็นรสชาติของกาแฟมากเพราะว่าเหมือนคาปูชิโน่อะ
อ่า อืม คาปูชิโน่เนี่ยมันคือกาแฟที่เอามาผสมกับนม
อืม
นะครับผมแล้วก็ตีฟองข้างบน
อืม
นะครับแล้วก็ผมคิดว่านี่ก็คือความ signature ของเขาคือการที่มีโรยข้างบนแล้วการตอนดื่มเนี่ยมันจะได้รับทั้งน้ำทั้งฟองแล้วก็
อืม อืม อืม
ทั้งตัวผงด้วย
อันนี้ก็ผมขออนุญาตบีบนะบีบมะนาว
บีบเลย
เป็นไง
นี่ครับ
ดีนะ
นี่
เข้มข้นไหม
เข้มข้น
อ่า
มีความเหนียว
อืม
หนึบหน้าตาการจัดวางทุกอย่างคือทำให้ดูน่ากินครับผมแล้วก็รสชาติอร่อยครับผม
อ่า อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
หลายคำนะ มาที่เมนูต่อไปครับผมคุณเพชร
อืมอันนี้เรียกว่าช็อกโกแลตลาวา
อ่าช็อกโกแลตลาวา
ถามว่าถามว่าถามว่าทำไมถึงเป็นลาวาเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าฉีกไส้ออกมาเนี่ย ไหลเยิ้มเลย
อ่ะคุณฉีกเลย
อ่ะ
คุณฉีกเลยผมขอตรงนี้ก่อน
จัดไป นี่คุณดูนี่
เออ
โอ้โห ดูมันไหลดิ
อืม สายช็อกโกแลตเนี่ยสายช็อกโกแลต lover เนี่ยตายไปเลยนะ
อืม
เป็นช็อกโกแลตแบบแท้ๆแล้วก็แบบครัวซองอ่ะมันให้ความรู้สึกมันมีความหวานในตัว
อืม ใช่
แต่นี่เป็นถือว่าเป็นเมนูที่ดีนะผมไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเจอแบบนี้ไม่ค่อยเจอ
โอ้โห และสำหรับสาวๆนะครับที่ชอบมาหาคาเฟ่นั่งชิลนะครับผมหรือว่าหาอะไรมานั่งทานนะครับผมในร้านคาเฟ่ต่างๆเนี่ยนะครับร้านนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมเชื่อว่าสาวๆเนี่ยจะได้ภาพดีๆกลับไปนะครับผมแล้วก็ได้ความทรงจำดีๆกลับไปพร้อมกับอาหารที่อร่อยอร่อยกลับไปอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเจอกันได้นะครับผมกับอังตีคาเฟ่ครับ ปิดท้ายถนนโชคชัยสี่ด้วยของหวานนะฮะกับร้านที่ชื่อว่าร้านขนมเบื้องหวานผึ้งน้อยนะครับร้านนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งร้านที่ย่านโชคชัยสี่เนี่ยนะครับผมเด็ดดังมากๆแต่ว่าเขาเนี่ยนะฮะไม่ใช่ดังแค่แบบชื่อเสียงนะแต่ในเรื่องของความอร่อยเนี่ยเรียกว่าทะลุจอจริง
ทะลุจอเลยนะครับผม
โอเคครับวันนี้ครับเราจะไม่ได้แค่มาชิมเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเค้นความอร่อยของคุณป้ากันนะครับว่าที่นี่ความอร่อยมาจากอะไรบ้างและอะไรเด็ดบ้างครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันฮะ สวัสดีครับพี่มดครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มดครับถามงี้ก่อนเลยว่าชื่อพี่มดแต่ทำไมต้องเป็นผึ้งน้อยฮะ
อ๋อ คุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อร้านนี้ค่ะ
อ่า
อ๋อทราบไหมครับว่าทำไมผึ้งน้อยครับ
มีที่มาที่ไปไหม
พ่อชอบดูเนี่ยค่ะ รายการผึ้งน้อยโชว์สมัยก่อน
อ๋อ
ทันกันไหมคะ
สมัยตอนนั้นอ่ะผมอ่ะยังไม่ตายนะชาติที่แล้วอ่ะ
อ้าวโอ้โหแหมคุณก็เกินไปเอาเป็นว่ายังไม่เกิดแล้วกัน
<laughs> ยังไม่เกิดแล้ว ที่เห็นเนี่ยคือมีสองไส้
ครับผม
ก็คือมีไส้หวาน
ไส้เค็มค่ะ
กับไส้เค็ม
ผมแอบเห็นมันจะมีมะพร้าวด้วยมีมีมีกี่ไส้ครับทั้งหมด
ใช่ค่ะ มีหวานกับเค็มค่ะ แต่มะพร้าวโรยหน้าจ้ะ
อ๋อมะพร้าวเป็นโรยหน้า
เสี้ยวขาวนี่คือครีมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้างั้น อ่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลงมากดีกว่า
อ่าจริงๆแล้วหิวละ
เดี๋ยวผมผมขอยางลองอย่างละหนึ่งได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ผมสองตัวพี่เคิลสองตัว
เราเริ่มที่ไส้หวานก่อนครับผมนี่ข้างในมีมะพร้าวมีฝอยทองนะครับผมแล้วก็มีครีมตามสูตรปกตินะฮะเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะฮะ
ครับ
ผมรู้สึกว่ามะพร้าวที่เนี่ยมีความสด
ไม่ชิ้นหนามาก
มีความหนา มีความสดแล้วก็ส่วนของแป้งนะครับผมความกรอบความอะไรมันมันมันพอดีคุณนี่คุณกินไม่ไม่พูดเลยนะ
อืม
คุณกินอย่างเดียวเลยนะ
อืมอร่อยจริงครับ
อร่อยมากๆนะครับผม
เดี๋ยวเรามาลองไส้เค็มบ้างนะ อันเนี้ยดีจัดเลยอ่ะ
ดีใช่ไหม
ดีเพราะว่าไส้เค็มเนี่ยมันไม่เหมือนไส้เค็มที่เรากินกัน ก็คือไอ้สีแดงๆเนี่ยนะไส้มันเนี่ยก็คือมันทำมาจากมะพร้าว
อืม ครับ
นะฮะแล้วก็พอทานไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีความเค็มๆหน่อย
อ่า
ซึ่งอันนั้นคืออร่อยแล้วนะแต่ว่าอันเนี้ยคือไส้
อ่า เนี่ย
พี่มดครับ อันนี้ไส้ไส้เค็มมันคือทำมาจากมะพร้าวเหมือนกันนะ
ไส้มันหนา
มะพร้าวอ่อนค่ะ
มะพร้าวอ่อนใช่ไหมครับ
ผัดใส่กุ้งแห้งค่ะกระเทียมพริกไทย
แล้วก็ใส่กุ้งแห้งด้วย ใส่พริกไทยด้วย นี่แหละ
คือเป็นสูตรที่อันนี้พี่มดทำเองใช่ไหม
ทำเองจ้า
ก็คือเป็น handmade เลยครับทำเองเลยนะฮะนี่มันเลยถึงมีความแตกต่างนะครับผม
อร่อยขนาดนี้นะครับเพชรกับพี่เคิลนะครับผมก็อยากจะส่งต่อความอร่อยนะครับให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ครับเพชรกับพี่เคิลนะฮะก็แจกไปเลยครับห้ารางวัลครับกับขนมเบื้องหวานผึ้งน้อยนั่นเองนะครับผมเอาไปห้าชุดเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าเราเนี่ยเอาขนมเบื้องเนี่ยไปฝากคุณผู้ชมแล้ว
มาก อืม
เราก็ต้องมีอะไรบางอย่างเนี่ยให้กับทางร้านแล้วก็ให้กับพี่มดด้วย
แน่นอนครับผมก็สำหรับร้านนี้ครับผมก็รับไปเลยครับผมกับ The First Menu
จานนี้ที่หนึ่งกับเมนูขนมเบื้องนะครับ
จานนี้ที่หนึ่งครับผมมาแล้วนะฮะนี่ครับผม
อ่าโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งโชว์ไว้ที่หน้าร้านเลยนะครับพี่มดครับรบกวนนะครับ
อร่อยมากครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบ อร่อยมากมากครับขอบคุณมากครับผม
ได้เวลาร่วมสนุกลุ้นอร่อยฟรีถึงบ้านกับ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน The First Ultimate แล้วตอบคำถามจากรายการครับ วันนี้ถามว่าเมนูเด็ดขึ้นชื่อของภัตตาคารตงเพ็งคือเมนูใด ระหว่าง ที เอฟ หนึ่ง ไก่ย่าง หรือ ที เอฟ สอง เป็ดย่าง ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาที่แอปพลิเคชัน The First Ultimate สามารถใช้สิทธิ์ในการตอบคำถามได้เพียงท่านละหนึ่งครั้ง ทางทีมงานจะแจกผู้โชคดีที่ตอบถูกจำนวน ห้า รางวัล รับไปเลย เป็ดย่างและโจ๊กหมูกระดูกอ่อน และขนมเบื้องแสนอร่อย จากร้านขนมเบื้องหวานพึ่งน้อยท่านละหนึ่งเซตจำนวน ห้ารางวัล ติดตามกติกา และรายชื่อผู้โชคดีได้ทางแฟนเพจ Facebook The First Ultimate เที่ยวสุดโลก
สำหรับวันนี้ครับคุณเพชรผมต้องขอบคุณคุณมากครับผมที่พาผมเนี่ยมาเปิดหูเปิดตานะครับผมใน ย่านโชคชัยสี่แถวถิ่นบ้านคุณเลย
อ่าผมจะบอกที่อย่างนี้ว่าจริงๆโชคชัยสี่เนี่ยเป็นถนนแห่งสายกินเลยนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็ร้านอื่นๆเนี่ยนะฮะที่เป็นในเชิงของการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็จะมีอีกหลายที่ที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยฮะได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มากินกัน แต่ว่าจะมีอีกไหมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราต้องติดตามกันนะฮะว่าผมและพี่เคิลเนี่ยจะพามาโชคชัยสี่อีกหรือเปล่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับผมเทปนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะถ้าหากขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับขอบคุณด้วยนะครับกับ
ครับ
Emma by เอ็กซ่า จากกรุงไทย แอคซ่า ประกันชีวิตครับ
Canon Printer ครับ
V Skincare Expert Protection Sunscreen ครับ
ร้านทองแท้ออโรราครับ
ยาสตรีฟอร่า
The First Tour and Travel และทุกๆสถานที่ที่พวกเราไปเยือนวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับเวลาได้หมดลงแล้วคุณเพชรครับเจอกับพวกเราครับผมในโอกาสหน้าไม่รู้ว่าเสาร์ไหนนะครับผมแต่ว่าเจอกันแน่นอนครับกับรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลกทุกวันเสาร์เวลา
ทุก
เก้าโมงครึ่งครับทางช่อง PPTVHD สามสิบหก นั่นเอง
วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอกันใหม่นะครับลาไปแล้วครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับโชคชัยสี่เดี๋ยวเย็นนี้ไปกินร้านนู้นไปไหม
ผมจะไปนวด
ไปเลยไป
ร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดมุกดาหารครับสิริชัยหมูหันนั่นเองนะฮะ ถัดจากร้านสิริชัยหมูหันมานิดเดียวนะฮะสามารถเดินมาได้เลยแล้วก็มาอยู่ที่แก่งกระเบาแล้วนะครับผม
องค์พระใหญ่นี้มีนามว่าพระพุทธมิ่งมงคลมุนีศรีมุกดาหาร
หมูยอแม่ไพลินฮะแหนมมีกลิ่นแหนมอยู่
อร่อย โอ้ยอร่อยมากเลยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย